วันนี้จะมาบอกข้อดีของ Facebook ละกันนะคะ ของเต๋านะคะ ช่วงนี้เต๋ากำลังทำวีซ่าถาวรของ EU วีซ่านะคะ เมื่ออยู่ครบ 5 ปีแล้วต้องทำถาวร และทีนี้นะคะ เขาขอเอกสารเต๋าเพิ่มในปี 2019 นะคะ ในปี 2019 เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ เขาขอเอกสารเพิ่ม แล้วเอกสารที่เขาขอนั้นนะคะ เต๋าก็ไม่รู้ว่าจะเอามายืนยันยังไงว่าเรายังอยู่ในประเทศเดนมาร์กในปี 2019 จากนั้นเต๋าก็ไปเจอใน Facebook ในความจำของ 4 ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้วนะคะ ในปี 2019 ใน Facebook นะคะ เต๋าก็เลยแคปหน้าจอนะคะ แล้วมันก็จะบอกว่า มันจะบอกวันเดือนปีนะคะ ในปีนั้นที่เราโพสต์ว่าสถานะที่เราโพสต์ ในปีนั้นว่าที่ไหน เมื่อไหร่อย่างไรใน Facebook นี่เป็นข้อดีของ Facebook นะคะ อย่ามองเฉพาะข้อเสียหรืออย่ามองเฉพาะข้อดี มันก็มีทั้งข้อเสียและข้อดี ถ้าเราเล่นให้ดีมันก็ดี ถ้าเราเล่นให้เสียมันก็เกิดผลเสียเช่นกัน ฉะนั้นทุกอย่างในชีวิตของเรานะคะ มันก็จะมีทั้งผลเสียและผลดี ฉะนั้นแยกเอาเฉพาะถ้าเราเล่นแล้วเราสนุก นั่นก็คือสิ่งดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเล่นแล้วเราสนุกคนเดียว ครอบครัวเราไม่สนุกด้วย อันนั้นก็จะเกิดผลเสียได้นะคะ ฉะนั้น ต้องแยกแยะค่ะนะคะ ต้องแยกแยะ แต่ว่านะคะเต๋าเล่น Facebook มาประมาณสัก 7 ปี 8 ปีนะคะ แต่ว่ามันก็มีทั้งผลเสียและผลดี จงมอง ให้ออกว่ามันจะมีผลเสียยังไง แล้วก็มาปรับปรุงผลเสียนั้น จงมองให้ออกว่ามันมีผลดียังไง แล้วก็เอาผลดีนั้นมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ถ้าเต๋าไม่มี Facebook ถ้าเต๋าไม่โพสต์ในปี 2019 5 ปีที่แล้ว เต๋าก็จะไม่มีข้อมูล ส่งเอกสารของการต่อวีซ่าในเดนมาร์กนี้ได้นะคะ ฉะนั้นเพราะว่าในปี 2019 เต๋ายังไม่มี ATM เต๋ายังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยนะคะ ยังไม่มีทำงาน แล้วก็มีเฉพาะเรียนเท่านั้นนะคะ อันนี้แต่ว่ามันเป็นข้อดีนะคะ ที่เต๋าโพสต์ในปี 5 ปีที่แล้วในปี 2019 ถ้าเต๋าไม่โพสต์ในปีนั้น ถ้าเต๋าไม่มี Facebook นะคะ เต๋าก็จะไม่มีข้อมูลส่งการส่งวีซ่าถาวรได้ ฉะนั้น แต่ว่านะคะมันมีผลดีนะคะเพื่อนๆนะคะ มันระบุตัวตนเต๋าได้ นะคะ ว่าเต๋าอยู่ในประเทศเดนมาร์กจริงในปี 2019 ฉะนั้นเต๋าว่านะคะ มันก็มีทั้งผลดีและผลเสีย อยู่ที่ว่ามุมมองใครจะมองว่ามันจะมีผลดีหรือว่าผลเสียยังไงนะคะ มุมมองของเต๋าเองนะคะแต่ว่ามันมีผลดี ต่อเต๋าถ้าเต๋าไม่โพสต์ในวันนั้น เต๋าก็จะไม่มีข้อมูลส่ง เดนมาร์กในปีนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ขอบคุณมากค่ะ